สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมประดับพันธ์คนนี้คนเดิมอย่างแน่นอนครับกับรายการกินอยู่ดีรายการที่จะนำเสนอเมนูอาหารและเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับในช่วงเวลาดีๆแบบนี้ครับทุกวันพุธเวลา 11 นาฬิกานั่นเองครับและตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับประดับอยู่ที่ เรือนไทยสี่ภาคนั่นเองครับวันนี้ประดับพามาเปลี่ยนบรรยากาศครับในการนำเสนอและรังสรรค์เมนูเพื่อสุขภาพประจำ EP นี้ครับผ่านท่ามกลางบรรยากาศเรือนไทยสี่ภาคซึ่งต้องบอกว่าเป็น อีกหนึ่งฐานการเรียนรู้จะแสดงกลางแจ้งของเราที่นำเสนอเรื่องราวของเรือนไทยแต่ละภูมิภาคนั่นเองนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเมนูที่ประดับจะนำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมวันนี้ฮะนั่นก็คือเมนูที่เอาอกเอาใจและถูกปากคนที่ชอบเรื่องราวของน้ำพริกอย่างแน่นอนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับต้องบอกได้เลยว่าร้านกินอยู่ดีของเรามีเมนูเด็ดอยู่หนึ่งอย่างก็คือนั่นก็คือ น้ำพริกลงเรือครับแต่วันนี้ฮะประดับไม่ได้พาคุณผู้ชมมาทำน้ำพริกนะครับแต่ขออุบไปก่อนแล้วกันว่า EP หน้าอาจจะเป็นไปได้ครับประดับอาจจะพามารู้จักและทำความรู้จักกับเจ้าน้ำพริกลงเรือตัวนี้ให้มากขึ้นก็เป็นได้นั่นเองครับแต่วันนี้ฮะเมนูเพื่อสุขภาพที่ประดับจะขออนุญาตนำเสนอฮะและใช้วัตถุดิบจากฐานการเรียนรู้ต่างๆในพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติของเรานำมารังสรรค์เป็นเมนูให้บวกผนวกกับเจ้าน้ำพริกลงเรือตัวนี้เป็นเมนูอาหารเพื่อสุขภาพทำได้โดยง่ายครับนั่นก็คือข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะฮะตามสไตล์ของร้านกินอยู่ดีของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะผมเชื่อว่าหลายคนที่เป็นสายน้ำพริกคงอยากรู้แล้วเหลือเกินว่าเคยกินน้ำพริกเปล่าๆหรือกินแหนมกับผักต่างๆนี้มันก็เคยกินมาแล้วแต่วันนี้ถ้าเรานำมารวบนำมานำเป็นข้าวผัด น้ำพริกลงเรือจะมี รูปลักษณ์และลักษณะเป็นอย่างไรอย่ารอช้าเรามาดูกันเลยครับคุณผู้ชมมาเลย ตอนนี้นะประดับก็ขออนุญาตโชว์สีหน้าเจ้าตัวน้ำพริกลงเรือกันก่อนเลยอันดับแรกนี่ครับนี่ฮะนี่นะครับก็เป็นน้ำพริกลงเรือของสูตรทางร้านกินอยู่ดีของเรานั่นเองครับถ้าสนใจฮะอย่ารอช้าครับอย่านั่งดูแค่หน้าจออีกนะฮะมาที่ร้านกินอยู่ดีของเราแล้วก็มาสั่งเจ้าน้ำพริกลงเรือตัวนี้ได้ รับประทานความอร่อยอย่างแน่นอนครับนี่คือวัตถุดิบหลักของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนต่างๆก็จะมีผักเคียงต่างๆที่ต้องบอกว่าอาจจะเลือกสรรนะฮะตามที่คุณผู้ชมต้องการแล้วก็ชอบนะครับในส่วนของว่าชอบทานผักอะไรอย่างเช่นวันนี้ฮะประดับก็มีตัวอย่างอย่างเช่นเจ้านี่เลยฮะผักสลัด อินทรีย์ของทางพิพิธภัณฑ์เกษตรของเราเองมาเป็นผักเครื่องเคียงในเมนูครั้งนี้นะครับ มีแตงกวาฮะมีแตงกวานะครับมีแตงกวา นะครับ แล้วก็มีแครอทนะฮะแครอทนะครับแครอทนะฮะแล้วก็ตามมาด้วย ถั่วฝักยาว นะครับถั่วฝักยาวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับที่เป็นผักเช่นกันฮะเอาใจสายผักครับก็คือกะหล่ำ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ฮะกะหล่ำถั่วฝักยาวก็ดีนะ ลวกก็ได้นั่นเองนะครับหรือบางท่านอาจจะชอบทานสดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับก็จะมีเรื่องราวของโปรตีนเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยก็คือเจ้าไข่ไก่อารมณ์ดีต้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะรวมไปถึงถ้าท่านใดที่อาจจะอยากเพิ่มโปรตีนหรือเพิ่มความอร่อยก็อาจจะเป็นหมูยออะไรต่างๆที่ชอบเพิ่มมาเป็นเครื่องเคียงในข้าวผัดน้ำพริกลงเรือของเราในครั้งนี้ก็ย่อมได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือวัตถุดิบต่างๆที่ได้เตรียมไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่าลืมนะครับว่าเมนูข้าวผัดน้ำพริกลงเรือของเรานี้จะทำอย่างไร และง่ายแน่นอนนะครับอย่ารอช้าครับตอนนี้ประดับกับรายการกินอยู่ดีจะพามาลุยกันเลยครับถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับ นะฮะ ก่อนหนึ่งครับก่อนที่เราจะเริ่มวิธีการทำครับคุณผู้ชมครับขออนุญาตเสกไฟสักแป๊บหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เตาไฟของประดับได้จุดเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่รอช้าครับเราไปรู้จักการทำข้าวผัดน้ำพริกลงเรือไปกันเลยครับ เริ่มต้นเลยฮะคุณผู้ชมครับนะประดับก็มีทีมงานเราน่ารักมากนะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับในส่วนของกระทะนะฮะ นะครับเราก็พอไฟเราได้ที่ครับคุณผู้ชมครับเราก็เริ่มในส่วนของนะฮะ ตั้งกระทะให้ร้อนพอสมควรนะครับก็ เพื่อที่เราจะเริ่มต้นทำการทำขั้นตอนแรกโดยการผัดน้ำพริกนั่นเองนะครับก็เราอาจจะใส่น้ำมันไปเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมครับชิง นี่นะฮะ โอเคนะครับ นะเราก็รอนะครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ เราก็รอให้น้ำมันเดือดสักเล็กน้อยนะฮะ แต่สังเกตว่าประดับจะยกกระทะบ่อยๆนิดนึงครับเพราะเรากลัวไฟแรงเพราะวันนี้เราคลาสสิกตามบรรยากาศของเรือนไทยคือเราใช้เตาถ่านนะครับถ้าคุณผู้ชมทำอยู่ที่บ้านก็อาจจะ เบาไฟได้นะครับแต่ว่าเราก็สามารถคือควบคุมอุณหภูมิได้นั่นเองนะครับ ครับพอน้ำมันเราคิดว่าน้ำมันพอเริ่มเดือดได้ที่นะฮะเราก็ไม่รอช้าครับคุณผู้ชมครับนะฮะเราก็จะมีในส่วนของอย่างที่ประดับแจ้งให้ทราบก็คือน้ำพริกนะฮะน้องเอกเราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้โหนะฟังจากเสียงครับคุณผู้ชมครับนะ ฟังจากเสียงแล้วนะครับ สังเกตครับเราจะยกกระทะขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราใช้เตาถ่านครับอันนี้เป็น เคล็ดลับเล็กน้อยนะฮะเป็นในการผ่อนไฟนะครับ เราก็ผัด เจ้าน้ำพริกลงเรือนี่นะฮะไปพร้อมกับในส่วนของน้ำมันเนี่ยพอให้เริ่มเกรียมๆนิดนึงนะฮะพอให้เริ่มหอมนะครับแล้วก็ ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือลำดับต่อไปครับเราก็เตรียมข้าวสวยข้าวสวยนะครับเราเตรียมไว้ครับซัดลงไปเลยฮะชั่วเข้าให้ นะครับ แล้วก็ผัดเข้าด้วยกันครับ เราสามารถกะปริมาณได้นะครับว่าถ้าน้ำพริกมันเยอะเกินไปหรือว่า ข้าวมันน้อยเกินไปแล้วก็สามารถเติมข้าวเข้าไปได้อีกนะฮะเพราะว่า อัตราส่วนจริงๆนะก็คือข้าวกับน้ำพริกน่าจะต้องพอดีพอดีกันนะครับ หรือใครถ้าชอบรสเข้มข้นหน่อยก็อาจจะใส่น้ำพริกเยอะนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมครับ นะครับ ผัดให้เข้ากันครับผัดไปเรื่อยๆด้วยความใจเย็นแต่ไฟร้อนนิดนึงไม่เป็นไรนะฮะ โอเคนะครับก็คาดว่าน่าจะได้ที่แล้วนะฮะสำหรับ นี่ฮะข้าวผัดน้ำพริกลงเรือของเราหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเข้าสู่ เรื่องราวของการจัดจานเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่าง่ายนิดเดียวครับแค่เรามีน้ำพริกอร่อยๆสักหนึ่งถ้วยนะฮะ พร้อมกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะ นะครับสักหนึ่งจานนะครับ ชึบก็จะพักไว้ตรงนี้นะฮะ ฟึบนะครับก็ มาเข้าสู่ขั้นตอนการจัดจานเลยแล้วกันครับผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าผักแหนมเครื่องเคียงต่างๆนะฮะคุณผู้ชมสามารถที่จะ เลือกตามที่ตัวเองชอบหรือตัวเองต้องการได้นะครับ นะครับฟึบนี่นะฮะเราจะเห็นกันชัดๆเลยนะครับฟึบฟึบฟึบ สามารถนะฮะเพิ่มน้ำพริกที่จะเป็น prop เสริมต่างๆนะฮะตามใจชอบได้เลยนะครับ เริ่มจัดจานแล้วนะฮะประดับมีทริคนิดนึงนะครับเราก็ใช้ไข่แดงนะไข่แดงสุกนะไข่แดงเค็มนะครับ วางไว้ตรงกลางนะฮะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆบรรจงเรียงร้อยครับตักข้าวผัดน้ำพริกลงเรือของเราครับคุณผู้ชมครับ นะฮะ ตักใส่ครับอาจจะเป็นถ้วยพิมพ์รูปหัวใจก็ได้นะฮะตามความชอบของแต่ละท่านนะครับ นะครับฟรึบฟรับฟรึบฟรับนะครับ นี่เป็นเทคนิคเล็กน้อยครับชั่วนะฮะ นี่เป็นไงฮะคุณผู้ชมครับโอ้โห นะครับก็จะได้เป็นข้าวผัดน้ำพริกลงเรือที่ ล้อมรอบนะฮะอยู่บนเจ้าไข่แดงเค็มตัวนี้นะฮะเป็นสิ่งเสริมนะครับแล้วก็ไม่รอช้าครับอย่างที่ประดับแจ้งให้ทราบครับว่าเราชอบกินผักอะไรหรือว่าชอบทานผักอะไรก็ จัดตามใจชอบได้เลยครับประดับเริ่มจากแครอทให้คุณผู้ชมครับ ค่อยๆดีบลงไปทีละอย่างครับมา บรรจงเรียงร้อยนะฮะ ฟึบนะแครอทไปแล้วนะครับ แตงกวาครับแตงกวาแตงกวา ชุบนะฮะ ชุบ ชุบนะฮะ แตงกวาผ่านไปครับคุณผู้ชมครับนะฮะถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวมาฝั่งนี้ฮะ ชุบนะฮะ ถั่วฝักยาวฝั่งนี้ครับชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับชอบน้อยก็ใส่น้อยนะฮะแต่ระดับนี้ กินผักเป็นสวนแล้วบอกอ้วนได้ยังไงเป็นคนชอบทานผักนะก็ใส่ผักเยอะนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนะฮะ นะครับ ฟรึบนะครับแล้วก็ นี่ครับอันนี้ ของดีครับกะหล่ำลวกครับคุณผู้ชมครับนี่วางไว้ข้างๆแบบนี้ฮะ ชืบนะฮะ ฟุบฟับ นะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับอันนี้น่าจะเคยเจอกันใน EP ที่แล้วฮะสำหรับเคฟสลัดอินทรีย์ครับอันนี้มาทำงานอีกรอบหนึ่งฮะก็คือผักสลัดนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ จากฐานการเรียนรู้ของเราเด็กอินทรีย์แท้ 100% แน่นอนฮะนะครับก็บรรจงค่อยๆวางลงไปนะฮะ สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชมครับนะฮะสีสันสดใสสวยงามน่ารับประทานทั้งเจ้าข้าวผัดน้ำพริกลงเรือแล้วก็ผักแหนมต่างๆที่นำมาตกแต่งนั่นเองนะครับ และอย่างแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องราวของการเพิ่มโปรตีนต่างๆไม่ว่าจะเป็นไข่อารมณ์ดีต้มก็ได้นะหรือจะเป็นหมูยอหรือว่าจะเป็นอาจจะเป็นวัตถุดิบอื่นที่คุณผู้ชมชอบนะครับแล้วก็อยากให้เป็นโปรตีนในเมนูนี้ก็สามารถเอามาเพิ่มเติมได้นะครับแต่ครั้งนี้ประดับขออนุญาตเพิ่มเติมเจ้าไข่ต้มแล้วกันนะฮะนะครับลงไป ชอบวางบนสลัดสวยๆนะฮะ สักหนึ่งฟองนะพอดีนะฮะ นะครับ แล้วก็ตามด้วยอันนี้อาจจะกลัวไม่อิ่มครับประดับมีหมูยอติดมานิดนึงฮะคุณผู้ชมครับนะครับ มีหมูยอติดมานิดนึงฮะ ชุบมา หน้าตาก็จะสวยงามนะโอ้โหเหมือนประเภทว่า ทั้งอร่อยทั้งอิ่มนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของถ้าหลายท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบทานน้ำพริกโดยที่มีแหนมตลอดก็อาจจะเตรียมน้ำพริกถ้วยเล็กๆแบบนี้นะฮะปึ๊บนะฮะมาวางเป็นคู่กันก็ได้ชึบนะครับแล้วก็ มะนาวนะมันเป็นคู่คนไทยมาโดยตลอดก็คือการเพิ่มรสชาติหรือปรับอรรถรสนั่นเองนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวหั่นสักนิดนึงฮะแฟบ กินอยู่ดีเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูเพื่อสุขภาพประจำ EP นี้นั่นก็คือ ข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนะฮะเพราะฉะนั้นหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมครับอร่อยอร่อยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะคุณผู้ชมที่ชมอยู่ครับอยากมาลองลิ้มชิมรสเจ้าข้าวผัดน้ำพริกลงเรือแบบนี้นี่นะฮะก็สามารถเรียนเชิญนะครับที่ร้านกินอยู่ดีของเรานะครับเปิดทำการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับปิดวันจันทร์และวันหยุดนะครับฤกษ์ตอนนี้ก็สามารถมานั่งรับประทานความอร่อยแบบนี้ที่ร้านได้แล้วหรือจะสั่งพี่ไรเดอร์ไปส่งที่บ้านก็ย่อมได้นั่นเองนะครับสุดท้ายก่อนจากกันครับคุณผู้ชมครับนะฮะประดับขออนุญาตแจ้งข่าวแล้วก็ใช้คำว่าเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ครับกับครั้งต่อไปกับกิจกรรมดีๆของเราวันเด็กแห่งชาติครับคุณผู้ชมครับวันที่ 8 มกราคม 2565 ครับที่เราจัดในเรื่องราวของเมล็ดพันธุ์ของพระราชานะครับซึ่งต้องบอกว่าพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติเรามีของรางวัลแจกเด็กๆมากมายอย่างแน่นอนแต่เดี๋ยวก่อนครับเด็กๆนั้นนะฮะต้องมาใช้ความสามารถแลกเปลี่ยนโดยการเล่นกิจกรรมเชิงเกษตรและเกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแน่นอนครับอย่าลืมนะฮะ 8 มกราคม 2565 ครับกับงานวันเด็กแห่งชาติเมล็ดพันธุ์ของพระราชาครับพบกับของรางวัลแจกอย่างอื่นๆอีกมากมายอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ หลังจากนี้ครับ EP ต่อไปประดับจะนำเมนูอาหารเพื่อสุขภาพอะไรมานำเสนอโปรดติดตามประดับได้ที่รายการกินอยู่ดีทุกวันพุธครับเวลา 11 นาฬิกาครับผ่านช่องทาง Facebook YouTube พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติหรือจะเป็นแฟนเพจร้านกินอยู่ดีของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่รอช้าแล้วประดับขออนุญาตไปชิมเจ้าข้าวผัดน้ำพริกลงเรือนี่ก่อนโปรดติดตามประดับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรนั้นวันนี้ขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีครับ